สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะบอกวิธีการทำข้าวเกรียบข้าวโพดนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงไปดูคลิปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำเม็ดข้าวโพดออกจากฝักให้หมดนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้มีด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำเม็ดข้าวโพดนะคะ ใส่ที่ปั่นนะคะ ให้หมด จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนะคะก็เช็คว่าละเอียดหรือไม่ ถ้าไม่ละเอียดก็สามารถปั่นอีกรอบจนกว่าจะละเอียดได้ค่ะ แล้วก็นำไปเทใส่หม้อนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ เมื่อใส่เสร็จรอให้เดือดเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันไปทีละหน่อยอย่าใส่จนหมดทีเดียวนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่แป้งไปทีละหน่อยเหมือนเดิมค่ะ ใส่จนกว่าจะหมดนะคะ แล้วก็นวดแป้งค่ะ เตรียมน้ำไว้นะคะ แล้วก็นำไปต้มค่ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปทีละหน่อย อย่าใส่จนหมดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ใส่น้ำไปแล้วก็ใส่แป้งไปทีละหน่อยนะคะ เมื่อแป้งหายร้อนแล้วนะคะ ก็นำมานวดด้วยมือแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ถุงมือก็ได้ค่ะ ไม่งั้นแป้งมันจะติดถุงมือแล้วก็จะกินเนื้อแป้งไปค่อนข้างเยอะนะคะ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ปั้นให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะได้ก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ประมาณ เก้าถึงสิบ ชิ้นนะคะ นำไปนึ่งนะคะ โดยใช้เปลือกของข้าวโพดนะคะ รองไว้เพื่อไม่ให้มันติดกับซึ้งนะคะ จะได้แกะออกได้ง่ายๆแล้วก็ทาด้วยน้ำมันพืชนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกับตัวเปลือกข้าวโพดนะคะ จะได้แกะง่ายๆมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ แล้วก็นำแป้งไปวางที่เราใช้เปลือกข้าวโพดนะคะ เพื่อมันจะได้มีความกลิ่นหอมของข้าวโพดมากขึ้นด้วยนะคะ นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นนะคะก็พักให้เย็นก่อนนะคะ เมื่อเย็นนะคะ นำไปใส่ถุงแกงแบบนี้นะคะ ถุงนึงเนี่ยจะใส่ได้ประมาณ สาม ชิ้นนะคะ เมื่อใส่แล้วก็พับตรงนี้ลงด้วยนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็นำออกมาหั่นได้เลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่บางเนี่ย เอาไปทอดแล้วมันจะไม่ขึ้นฟูนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะ ได้เยอะมากๆนะคะ เอาไปแจกได้ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ แล้วก็นำไปตากแบบนี้นะคะ เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วันหรือจนกว่าจะแห้งสนิทนะคะ แล้วก็นำไปทอดค่ะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่ามันจะขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหั่นบางได้ที่แล้วจะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็มาใส่หม้อไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ไม่งั้นมันจะเค็มเกินไปค่ะ แล้วก็นำมาใส่ภาชนะนะคะ ภาชนะของเราคือแก้วโอ่งนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แนะนำว่าให้ใส่ทีละชิ้นถึงสองชิ้นนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้ข้าวเกรียบแตกหักได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่ในภาชนะให้หมด ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณสามอันนะคะ เอาไว้กินได้ยาวๆ เก็บไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าใครทำตามสูตรเรารับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย